สนามค่อนข้างแคบครับ ก็ต้อง tee shot ดีนิดนึง แต่ถ้า tee shot ดีก็ ก็อาจจะเป็นสนามที่ทำสกอร์ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าสั้นนิดหน่อยครับ
ช่วงที่ผ่านมานี่เราเล่นยุโรปเปียนทัวร์มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็เล่นยุโรปมาก็ถ้าพูดถึงผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็ได้ประสบการณ์กลับกลับมาเยอะเหมือนกันครับ ก็จะนำประสบการณ์มา กลับมาใช้ในการแข่งเอเชียนทัวร์
ทีนี้เล่นยุโรปมานานเนี่ยกลับมาแมตช์นี้เป็นแมตช์แรกตั้งแต่กลับมาเลยป่ะคะ
เออ เล่น All Thailand ไปประมาณ สองสาม แมตช์แล้วครับผม
อย่างนั้นก็ถือว่าก็ไม่ได้ปรับร่างกายอะไรได้หมดเรียบร้อยแล้ว
ปรับปรับได้แล้วครับ ไม่ไม่ต้องปรับอะไรเยอะครับ
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับกับรายการ
ตั้งเป้าไว้อะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือ เล่นตามแผนครับตีกอล์ฟให้มีความสุข ซึ่งช่วงนี้ก็ ถ้าตีผมว่าตีกอล์ฟตามเกมก็ น่าจะจบดีได้อะครับผม
เอ่อสำหรับสนามบลูแคนยอนนี่มีเทคนิคอะไรไหมคะที่ต้องทำสกอร์ให้ได้อะไร
ทำสกอร์เลยผมว่าต้อง tee shot ให้อยู่ก่อนครับอย่างแรก ถ้า tee shot อยู่ผมว่าอย่างอื่นตามมาก็น่าจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับผม
ได้ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับขอบคุณครับ